สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้จะมาบอกข่าวดีสั้นๆนะคะ คอร์สรู้จักสุขภาพในแบบแพทย์แผนไทยของแดงรุ่นที่สองกำลังจะเปิดรับสมัครแล้วนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ โดยเราจะเรียนกันค่ะวันอาทิตย์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาแดงขยบเวลาเร็วขึ้นนิดนึงเนาะ คอร์สเอ่อรุ่นที่หนึ่งนะคะ เรียนตอน สิบโมงถึงเที่ยงใช่ไหมคะ คราวนี้มี เอ่อแฟนเพจนะคะ จากต่างประเทศจากอเมริกามาสมัครเรียนด้วย แล้วก็เวลาอาจจะเลิกดึกเกินไปนะคะสำหรับคนอีกซีกโลกหนึ่งนะก็เลยคิดว่าเลื่อนขึ้นมาเร็วหน่อยก็ดีนะคะ ต้องบอกว่าคอร์สนี้ก็ยังคงความเข้มข้นในเรื่องของข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ การรู้จักสุขภาพตัวเองในแบบแพทย์แผนไทยว่าเออเราเรียนกันยังไงในแบบหมอแผนไทยเราจะได้รู้แล้วก็นำไปดูแลตัวเองกันได้นะคะ รุ่นที่หนึ่งที่ผ่านมาแดงจะบอกว่าแดงขอบคุณแล้วก็ชอบมากๆเลย มันเป็นคอร์สเล็กๆที่รวมคนที่เป็นเนี่ยแฟนช่องของแดงอยู่แล้วนะคะ สนใจอยากที่จะเรียนเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยเนาะ มีคนสมัครมาจากอเมริกานะคะ จากสิงคโปร์ มีจากต่างประเทศนะคะ แล้วก็จากเมืองไทยเนี่ยหลายๆจังหวัดเลย แดงถึงบอกว่าแดงชอบมากในการเรียนในรูปแบบนี้นะคะ มันไม่มีข้อจำกัด มันไร้พรมแดน คุณอยู่ที่ไหนขอเพียงอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นข้อมูลความรู้ที่คนไทยของเราอาจจะหลงลืมกันไป แต่จริงๆมันมีประโยชน์มากๆ แล้วก็เราสามารถเป็นหมอให้กับตัวเราเองได้นะคะ ใครสนใจก็ลองมาสมัครกันนะคะ แดงจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทางด้านล่างเข้าไปสมัครช่องทางเดียวเหมือนเดิมนะคะ ไลน์ แอด นะคะ at healthy daisy อ่านรายละเอียดคอร์สก่อนนะคะว่าสนใจที่จะเรียนในรูปแบบนี้ไหม เรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ใครสนใจก็ค่อยสมัครเข้ามาแดงรับ ยี่สิบ คนเหมือนเดิมนะคะ คอร์สเล็กๆแต่อบอุ่นนะคะ มีอะไรก็มาพูดคุยกันในห้องค่ะ ส่วนคอร์สอื่นๆนะคะ จะบอกว่ามีคนที่เรียนในรุ่นหนึ่งนะคะ บอกมาเหมือนกันว่าอยากให้หมอแดงเปิดคอร์สอื่นๆอีก เพื่อที่เขาจะได้ลงเรียนอย่างต่อเนื่องได้นะคะ เดี๋ยวขอแดงคิดก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอมาเป็นหลักสูตรที่อาจจะเป็นเรื่องของยา เรื่องของการดูแลสุขภาพเจาะไปในโรคต่างๆ เดี๋ยวถ้าเกิดคิดหลักสูตรเสร็จนะคะ จะประกาศออกไปอีกทีนึง แต่ว่าคอร์สตรงนี้รู้จักสุขภาพในแบบแพทย์แผนไทยเป็นคอร์สพื้นฐาน แดงจะคงยืนเปิดเรื่อยๆนะคะ อาจจะเดือนละครั้งหรือสองครั้งอะไรก็ว่าไป ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันทางช่องของเราเนี่ยแหละค่ะ ของแดงก็จะมีอยู่สี่ช่องทางหลักๆนะคะ จะมี YouTube ช่อง Healthy Daisy ใช่ไหมคะ มีเพจนะคะ Daisy Inspire หมอแดงแพทย์แผนไทย Facebook นะคะ แล้วก็จะมี TikTok หมอแดงแพทย์แผนไทย อีกอันนึงก็จะเป็น ไลน์ แอด at healthy daisy ก็ติดตามช่องทางไหนสะดวกก็ติดตามช่องทางนั้นได้เลยนะคะ มีอะไรดีๆเกี่ยวกับสุขภาพจะนำมาฝากอีกเหมือนเดิม ใครที่สนใจสุขภาพทั่วไปนะคะ ดูจากคลิปของแดงได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนลงลึกเพื่อเป็นหมอให้ตัวเองก็ค่อยมาลงเป็นคอร์สแบบนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่ หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ